สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอดมินก็มี pattern ลายนี้มาฝากกันนะคะ ลายง่ายๆนะคะเป็นลายต่อดอกลายหกเหลี่ยมนะคะประมาณ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ สำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหม cotton นะคะเทียบเท่าเบอร์ เนี่ยค่ะเบอร์ระหว่างเบอร์16กับเบอร์20เนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นไหมอยู่เมืองนอกนะคะ ไม่สามารถเทียบได้กับเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเข็มก็แอดมินใช้เบอร์4นะคะ 1.25 มิลนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะไว้ตัด นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะใช้โซ่1 2 3 4 5 6 7 2 4 6อย่างนี้ค่ะถักเป็นโซ่7นะคะ1 2 3 4 4 5 6 7นะคะแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปนะคะเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่3นะคะ1 2 3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆก็ทำ F 15 ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็15รวมกับที่เราขึ้นต้นไว้เป็น16นะคะ ต่อไปก็นับขึ้นไป1 2หลักที่ โซ่ที่3แล้วก็ทำ C อย่างนี้นะคะเป็นการเลื่อนห่วงนะคะทุกคน แล้วต่อไปนะคะต่อไปขึ้นต้นโซ่3 1 2 3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำโซ่2ขั้นอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆทำให้ครบ ทุกจุดเลยนะคะทุกหลักเลยนะคะโดยการพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ใช้โซ่2ขั้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ค่ะแล้วก็โซ่2ขั้น แล้วก็ F โซ่2ขั้น อย่างนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังใช้โซ่2เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่3 1 2 3 แล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับอันนี้เราก็ตัดออกอย่างนี้เลยค่ะ แล้วต่อไป เพื่อนๆเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงให้มาอีก มาอย่างนี้นะคะ ให้มาอยู่ช่องนี้ตรงนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำโซ่3นะคะ เป็นหลักแรกอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ จิ้มมาในช่องนี้นะคะ แล้วก็ทำ F ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปทำโซ่3เป็นหลักแรกอย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆทำ F 5 ครั้งในทำ F 4 ครั้งในช่องนี้นะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็ทำ F อย่างนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็มาช่องนี้เลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำโซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ F 4 ครั้งในช่องนี้ 1 2 3 4 อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำให้ครบทุกช่องเลยนะคะ โดยการพันหัวเข็ม1ครั้งก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่3อย่างนี้ค่ะ 1 2 3 4 พันหัวเข็ม1ครั้ง ก็อย่างนี้เลย 1 2 3 1 2 3 4 พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ไปช่องต่อไปก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถว ขึ้นต้นแถวนะคะ ต่อไปนะคะ มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำ X ตรงนี้เลยนะคะ เอ้ยทำ C ค่ะขอโทษ อย่างนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่1นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ X ในช่องนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่1อย่างนี้นะคะ2 3 4ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไป เดี๋ยวเอาใหม่ พอเพื่อนๆเดี๋ยวนะคะเอาใหม่อย่างนี้นะคะพอเพื่อนๆทำ C ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่3อย่างนี้นะคะเป็นหลักแรกนะคะ พอหลักแรกเสร็จแล้วต่อไปทำโซ่4เพิ่ม อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็มาทำตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้เลยตรงนี้ค่ะที่เราจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่4เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำ X ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอย่างนี้ค่ะ แบบนี้แล้วต่อไปโซ่4พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็จิ้มตรง A ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำ F อย่างนี้นะคะ1 2 3 4แล้วก็ทำ F นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไป1 2 3 4แล้วก็ทำ F 1 2 3 4แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันค่ะ มาค่ะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะก็เหมือนเดิมนี่นะคะ แล้วก็นับโซ่ขึ้นไป1 2 3แล้วก็จิ้ม C อย่างนี้ค่ะคือการเลื่อนห่วง แอดมินทำโซ่เดี๋ยวนะคะ จิ้ม แปลว่าตรงนี้นะคะโซ่ที่3นะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็ทำ C ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วต่อไป เพื่อนๆทำโซ่3เป็นหลักแรก ทุกครั้งเลยนะคะจะขึ้นต้นโซ่3นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากโชว์นะคะอยากโชว์ปุ่มแบบนี้นะคะอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พลิกมาแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากทำ เป็นแบบนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดมินจะเอามาให้ดูที่แอดมินทำเสร็จแล้วนะนี่ค่ะ อันนี้นะคะที่แอดมินทำเสร็จแล้วแล้วแอดมินโชว์ฝั่งนี้ค่ะเห็นไหมโชว์ฝั่งที่เป็นปุ่มแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่โชว์ก็จะเป็นลายแบบนี้จะเป็นแบบนี้ ก็จะเหมือนตรงนี้นะคะอย่างนี้ แต่ว่าแอดมินว่าถ้าโชว์ปุ่มมันจะสวยกว่านะคะเดี๋ยวแอดมินจะพลิกงานนะคะ ก็จะเป็นการถักแบบนี้เอา อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆพลิกงานอย่างนี้นะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำ F ในช่องนี้4ครั้ง 1 2 3 4นะคะแล้วพอหลักตรงนี้เราก็ทำ F เหมือนเดิม ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ 1 2 3 4แล้วก็เป็น หลักก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะแอดมินจะโชว์ปุ่มนะคะ มันจะได้สวยอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไป ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4อย่างนี้ค่ะแล้วก็ตรงหลักก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะให้ครบทุกช่อง1 2 3 4แล้วก็หลักนี้ อย่างนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เป็นการโชว์ปุ่มไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปจ้า มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วนะเราก็นับขึ้นไปโซ่ที่3นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ทำ C เลยค่ะ นี่ค่ะก็ทำแบบนี้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรารีดไปแล้วมันจะสวยเองนะคะ แล้วต่อไปแถวต่อไปนะคะขึ้นต้นโซ่3เป็นหลักแรก นะคะแล้วก็ทำโซ่2ขั้นนะคะเป็นแบบนี้ แล้วเพื่อนๆข้ามทุกครั้งจะข้าม1หลักโดยการใช้โซ่2ขั้นนะคะ อันนี้จุดเริ่มต้นอันนี้เราข้ามไป1หลักแล้วเพื่อนๆทำ F ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ทำโซ่2ข้าม1หลัก แล้วก็ทำ F หลักต่อไป อย่างนี้ค่ะข้าม1หลักโดยการใช้โซ่2ขั้นนะคะแล้วก็ทำแบบนี้ อย่างนี้ค่ะโซ่2ขั้นข้าม1หลัก จิ้มหลักต่อไป นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ ข้ามโซ่2ข้าม1หลัก จิ้มหลักต่อไป โซ่2ข้าม1หลักแล้วก็หลักต่อไป1 2อย่างนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆเลย ข้าม1หลักแล้วก็โซ่2นี่ค่ะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูแถวสุดท้ายกันนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้1 2นี่ค่ะ1 2 1 2 1 2นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ1 2ลายนี้เป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ รู้สึกแอดมินจะมีประมาณ4สีนะคะแบบนี้1 2 1 2นี่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆถักไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวสุดท้ายกันจ้า มาค่ะมาต่อกันนะคะพอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะก็เหมือนเดิมนะคะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะโซ่2แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่3แล้วก็ทำ C พอเพื่อนๆทำ C เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ทำ C ในหลักต่อไปไปจะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปทำโซ่2นะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ทำ F ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่จะได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปทำโซ่3อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปทำโซ่3แล้วก็ทำ X ในช่องเดิมเป็น2ปุ่มแล้วนะคะ แล้วต่อไปโซ่3นะคะแล้วก็ทำ X เป็น3ปุ่มแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะเป็น3ปุ่ม1 2 3พอได้3แบบนี้แล้ว ต่อไปทำโซ่2 1 2แล้วเพื่อนๆทำ X ในช่องนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ แล้วต่อไปก็โซ่2แล้วก็ทำ F ในช่องนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่3 แล้วก็จิ้มไปในช่องนี้ทำ X แล้วก็โซ่3จิ้มไปในช่องเดิมทำ X แล้วก็ทำโซ่3แล้วก็จิ้มไปช่องเดิม ก็จะได้เป็น X แบบนี้ แล้วต่อไปอย่างนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วต่อไปโซ่2ทำ X ในช่องต่อไป งงไหมคะงงไหมไม่งงเนาะนี่แอดมินทำช้าแล้วนะ แล้วต่อไปโซ่2ทำ F ในช่องต่อไป อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3ทำ X ในช่องนี้ โซ่3ทำ X ในช่องเดิม แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ X ในช่องนี้อย่างนี้ค่ะ มันก็จะได้เป็นปุ่มแบบนี้อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จก็ทำ X ในช่องต่อไปก็จะได้สับวางกันแบบนี้นะคะสวยงามนะคะเป็นปุ่มเล็กๆน่ารัก แล้วก็ โซ่2ทำ F นี้ค่ะ เดี๋ยวทำไปช้าๆพร้อมกันนี่โซ่3ทำ X โซ่3ทำ X โซ่3แล้วก็ทำ X ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ X ในช่องต่อไป แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ F นะคะนี่ค่ะพอคอ1คออย่างนี้นะ เนี่ยทุกครั้งนะคะในช่องนี้จะมี3ปุ่มนะคะแบบนี้ มันก็จะสวยนะคะดอกมันก็จะขยายออกเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ทำ X 1 2 3ทำ X 1 2 3ทำ X แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ X ในช่องต่อไป โซ่2แล้วก็ทำ F อย่างนี้ค่ะ1 2 3 1 2 3แล้วก็ทำ X 1 2 3แล้วก็ทำ X แล้วก็โซ่2แล้วก็อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดู ตอนเสร็จกันนะคะ มาค่ะเราถักมาถึงช่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ทำปุ่ม3ครั้งในช่องนี้ นะคะได้2 1 2 3ปุ่มที่3อย่างนี้แล้วนะคะต่อไปก็โซ่2นี่ค่ะตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะเราก็ทำ C อย่างนี้ค่ะแล้วก็ตัดไหมเลยจ้า ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เก็บไหมเลยค่ะ เก็บไหมเหมือนเพื่อน ถนัดเลยนะคะ เอาแบบเพื่อนๆสบายใจเลยนะ ของแอดมินก็จะใช้แบบนี้ จิ้มไปแบบนี้เลย นะคะ จิ้มเก็บไหมแบบนี้เลย อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ดึงเลย อย่างนี้ค่ะ หรือจะเก็บทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้สวยงามค่ะ นี่ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆ นี่อันนี้ฝั่งข้างหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้เป็นฝั่งข้างหน้าที่เราจะไว้โชว์ปุ่มนะคะ ทุกคน ก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ลองถักดูนะคะ ลองทำดูนะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ถักง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ชมกันเนาะ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีค่ะ